มาดูเรื่องของอมติที่มันต่อเนื่องมาหน่อย
ค่ะค่ะ
เรื่องของพรบกาสิโนหน่อย
เออ
อ่านะฮะมันเกี่ยว
อ่าอ่าตกลงจะเปิดได้ไหมเนี่ยเออทุกคนรออยู่ว่ายังไง
ใช่มันเกี่ยวอะไรกับพรรคภูมิใจไทยพี่จุ๋ม
อ่า
ปรากฏว่า พรรคภูมิใจไทยเนี่ยเขาออกมาให้ข้อมูลนะเขาบอกว่าสี่เหตุผล
ค่ะ
ของการต้านคาสิโนเนี่ยซึ่งเรื่องนี้เนี่ยอดีตนายกเศรษฐาเนี่ยยอมรับว่าเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนนะครับดังนั้นจะไม่เร่งรัดก็เชื่อว่าถ้าเอาเรื่องนี้ขึ้นมาบนดินได้เนี่ยทุกฝ่ายก็จะเห็นด้วย
อืมอืม ค่ะ
ส่วนไม่เร่งรัดอย่างไรเนี่ยวันนี้เนี่ย ปรากฏว่าคุณชัยชนกชิดชอบสสบุรีรัมย์และยังเป็นเลขาธิการพรรคภูมิใจไทยนะครับได้ตั้งโต๊ะแถลงเลยนะฮะ ที่ประชุมของพรรคภูมิใจไทยเนี่ยเมื่อวันที่ สิบสาม สิงหาคมที่ผ่านมานะครับคุณชัยชนกบอกว่าหลังจากได้ร่วมประชุมแกนนำพรรคร่วมรัฐบาลที่ทำเนียบรัฐบาลแล้วโดยมีนายภูมิธรรมเวชยชัยเนี่ย รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ในฐานะแกนนำพรรคเพื่อไทยเป็นประธานการประชุมและภายหลังการประชุมได้มีการส่งร่างพรบการประกอบธุรกิจสถานบันเทิงครบวงจรหรือว่า Entertainment Complex นะครับให้พรรคร่วมรัฐบาลร่วมพิจารณาเมื่อวันที่ สิบสอง สิงหาคมที่ผ่านมาว่า พรรคภูมิใจไทยเนี่ยได้พิจารณามีจุดยืนไม่เห็นด้วยดังนี้ หนึ่ง พรบฉบับนี้เนี่ยจะไม่แก้ปัญหาการพนันผิดกฎหมายนะครับและอาจทำให้มีการพนันทั้งบนดินและใต้ดินจนเกิดปัญหา สอง เรื่องผลประโยชน์ต่อรัฐ และประชาชนนะครับเรายังรู้สึกว่ายังไม่มีความชัดเจนมากพอที่จะลงทุนทำเรื่องแบบนี้ สาม ผลกระทบต่อการขับเคลื่อนกระตุ้นการท่องเที่ยวซึ่งไม่มันไม่มั่นใจว่าคาสิโนเนี่ยจะช่วยกระตุ้นการท่องเที่ยวของประเทศได้หรือไม่และสุดท้าย สี่ เท่าที่ดูเนี่ยยังไม่เห็น มาตราไหนของร่างกฎหมายเลยที่ระบุเรื่องการช่วยเหลือแรงงานชาวไทยในการจ้างงานซึ่งเชื่อว่าพรรคร่วมอื่นๆเนี่ยคงมีความเห็นเช่นกันและหวังว่ารัฐบาลจะนำประเด็นต่างๆเหล่านี้ไปพิจารณา นี่นะฮะไอ้ข้อสุดท้ายนี้ดีนะพี่จุ๋มนะ
อืม ค่ะ ค่ะ
ซึ่ง คุณภราดรปริศนานันทกุลเนี่ยคนที่นั่งนี่นะฮะคนที่นั่งเมื่อสักครู่นี้นะนั่งข้างคุณชัยชนกเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ท่านออกมาพูดเลยนะ ถ้ามี
อืม
สถานบันเทิงครบวงจรเนี่ย
ค่ะ
นะฮะ จะต้องมีการจ้างงานคนไทยเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยแปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์
อืมค่ะ
นะไม่ใช่คุณคุณไปเอาแรงงานต่างชาติมาหมดเลยอ่ะ
ใช่ ก็คือต้องใช้คนไทยอ่าเพื่อจะได้กระจายรายได้เขามีรายได้ฮะอืม
ใช้คนไทยอ่ะ ใช่ ใช่
ค่ะ
เอานะฮะอันนี้โครงการเหล่านี้มันจะต้องถูกเบรกหรือเปล่า
เออ
เอ่อตอนนี้คือสมการมันเปลี่ยนไง
ค่ะ
นายกนายกรัฐมนตรีถูกถอดถอนจากตำแหน่งไง
ค่ะ
และโครงการเหล่านี้มันต้องชะลอไปก่อนหรือไม่อย่างไร
อืม
อันนี้ก็คือเป็นมติของพรรคภูมิใจไทย
ค่ะ
ที่เอานำมาเสนอกันพี่จุ๋มครับ
ค่ะ